เป็นสิ่งที่ทำให้จิตขุ่นมัว คิดร้ายเขา ความริษยา มุ่งแต่จะเอาชนะ ในเรื่องเกี่ยวกับความเศร้าหมองเนี่ยเราเคยคุยกันไปแล้วในคลิปหนึ่งนะครับ ตอนนั้นเราคุยกันในมุมของศาสนาคริสต์ คราวนี้ถ้ามาดูในมุมของศาสนาพุทธเนี่ย มีธรรมะหมวดหนึ่งเรียกว่าอุปกิเลส หรือจิตตะอุปกิเลส 16 เป็นธรรมะเครื่องเศร้าหมอง เป็นสิ่งที่ทำให้จิตขุ่นมัว รับคุณธรรมได้ยาก ดุจผ้าเปรอะเปื้อนสกปรก ย้อมไม่ได้ดี ทั้งหมดนี้มี 16 ประการ เดี๋ยวผมจะอ่านเป็นภาษาไทยให้ฟังสั้นๆ ภาษาบาลีจะขึ้นข้างๆ แล้วเราจะมาคุยรายละเอียดกันในคลิปต่อๆไป ข้อ 1 คิดเพ่งเล็งอยากได้ โลภไม่ควร โลภกล้า จ้องจะเอาไม่เลือกควร 2. คิดร้ายเขา 3. ความโกรธ 4. ความผูกโกรธ 5. ความลบหลู่คุณท่าน ความหลู่ความดีของผู้อื่น การลบล้างปิดซ่อนคุณค่าความดีของผู้อื่น 6. ความตีเสมอ ยกตัวเทียมท่าน เอาตัวขึ้นตั้งขวางไว้ไม่ยอมยกให้ใครดีกว่าตน 7. ความริษยา 8. ความตระหนี่ 9. มารยา 10. ความโอ้อวดหลอกเขา หลอกด้วยคำโอ้อวด 11. ความหัวดื้อกระด้าง 12. ความแข่งดีไม่ยอมลดละ มุ่งแต่จะเอาชนะกัน 13. ความถือตัวทะนงตน 14. ความถือตัวว่ายิ่งกว่าเขาดูหมิ่นเขา 15. ความมัวเมา และ 16. ความประมาทละเลยเลินเล่อ ผมเชื่อว่าที่ท่านบัญญัติไว้ถึง 16 ข้อนั้นมีความละเอียดพิสดารซึ่งเราต้องเรียนรู้ต่อไป ผมยกตัวอย่างเช่น มีคำว่าความโกรธและความผูกโกรธ สองข้อนี้ไม่เหมือนกัน ความถือตัวทะนงตนกับความถือตัวว่ายิ่งกว่าเขาดูหมิ่นเขา ก็ไม่เหมือนกัน ดังนั้น อีกไม่นานผมจะมีอีกคลิปหนึ่งนะครับ เราจะไปเรียนรู้จากท่านผู้รู้ที่สามารถให้ข้อมูลได้ กดติดตามใส่ใจกินอยู่เป็นและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อท่านจะได้รับเนื้อหาดีๆ ข้อมูลดีๆ เอาไว้ใช้ในการดูแลชีวิต ทั้งร่างกายและจิตใจ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจากทาง YouTube Channel ใส่ใจกินอยู่เป็นของเรานะครับ เรายังมีเนื้อหาสาระดีๆ ที่เป็นประโยชน์กับสุขภาพของทุกๆคน ให้ดูกันอีกมากมายครับ อย่าลืมกดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดสักคลิปหนึ่งจากเราเลยนะครับ ขอบคุณครับ